กางนโยบาย เปิดวิสัยทัศน์ ผู้สมัครสสเชียงใหม่เขตหนึ่ง ฟังให้ชัดก่อนเข้าคูหา แปด กุมภาพันธ์นี้ เลือกพรรคที่ใช่ เลือกผู้แทนที่ทำจริง
สวัสดีค่ะ ชื่อนารากรติยายนนะคะ ชื่อเล่นชื่อตะค่ะ สังกัดพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ปีนี้มาลงสมัครสสในการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สังกัดพรรคประชาธิปัตย์ เพราะว่า พรรคประชาธิปัตย์เป็นสถาบันทางการเมืองที่อยู่กับการเมืองไทยมา แปดสิบ ปีแล้วค่ะ เป็นพรรคที่อาจจะมีช่วงที่รุ่งเรือง อาจจะมีช่วงที่เสียงคะแนน drop ไปบ้าง ตกต่ำไปบ้าง แต่พรรคประชาธิปัตย์ก็ผ่านบาดแผล ผ่านประสบการณ์ ผ่านร้อนผ่านหนาวมานาน และทุกวันนี้ก็ยังอยู่กับคนไทยค่ะ พรรคประชาธิปัตย์มีนโยบายชัดเจนเรื่องของการเมืองสุจริต คำว่าสุจริตนี่แหละค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ก็เลยทำให้ตะเลือกสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็มาสมัครเป็นผู้สมัครสสในเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ จับสลากได้หมายเลขเจ็ดค่ะ แล้วก็เริ่มลงหาเสียง จุดประสงค์ก็คือว่าต้องการจะมาทำงานพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนของเราเองค่ะ เพราะว่าใครๆอาจจะเห็นว่าต้าทำงานในกรุงเทพต้าทำงานภาพกว้าง ทำงานระดับประเทศ สามสิบ กว่าปีค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้ว ชีวิตต้าเริ่มต้นที่เชียงใหม่ค่ะต้าเกิดที่เชียงใหม่ แล้วต้าก็เติบโตเรียนจบโรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัย แล้วก็จบยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ แต่พอต้าสอบเอนทรานซ์ไปได้ที่คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ใช่ไหมคะ ก็ไปเรียนที่นั่น และพอเรียนจบเรียนปริญญาโทจบก็ได้โอกาสทำงานในวงการโทรทัศน์นะคะ ก็อยู่ในวงการสื่อสารมวลชน ก็มีชื่อเสียงในระดับชาติทำงานมามาก แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่จะกลับมาพัฒนาบ้านเกิด นำประสบการณ์กลับมาเป็นปากเป็นเสียงให้คนเชียงใหม่ เพราะว่าเชียงใหม่มีปัญหามากเลยทีเดียวค่ะ นโยบายเรือธงของพรรคประชาธิปัตย์นะคะ อย่างสิ่งที่เน้นคือเรื่องของการทำการเมืองสุจริต การเมืองต้องโปร่งใสค่ะ แล้วก็เป็นการเมืองที่ เราจะแก้ปัญหาที่สะสมอยู่ในสังคมไทย ทั้งปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจค่ะ เป้าหมายของพรรคประชาธิปัตย์ก็คือว่าถ้าได้บริหารประเทศภายใน สี่ ปี จี ดี พี นั้นนะคะ จะเติบโตอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าที่ผ่านมานี้ จี ดี พี ของไทยเติบโตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ มันจะทำให้ น้องๆที่เรียนจบเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะ มีงานทำน้อยนะคะ แล้วก็เรื่องของ เศรษฐกิจ เรื่องของรายได้ของคนเนี่ย ปัญหาเรื่องของ หนี้ ครัวเรือนมีมากก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยนะคะและนอกจากเรื่องนี้แล้วนะคะปัญหาคอร์รัปชัน ปัญหาสแกมเมอร์นี่เป็นปัญหาที่พรรคประชาธิปัตย์จะลงไปสะสางค่ะแล้วก็เรื่องเอ่อการ การที่ทำให้ผู้ประกอบการการที่ทำให้ภาคธุรกิจนั้นนะคะเกิดปัญหาเนี่ยเราจะลงไปชี้ช่องค่ะแต่ว่าเราไม่ได้ทำให้เกิดอุปสรรคเราจะไปขจัดอุปสรรคให้แก่ผู้ประกอบการด้วยนะคะพรรคประชาธิปัตย์มีนโยบายทั้งการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ช่วยค่าครองชีพแล้วก็ช่วยเรื่องของคุณภาพชีวิตนะคะเราดูแลคนทุกกลุ่มค่ะตั้งแต่เกิดจนถึงเติบโตเป็นผู้ใหญ่จนถึงเรียนจบจนถึงเข้าทำงานจนถึงสร้างครอบครัวและจนถึงวัยผู้สูงอายุด้วยค่ะ ปัญหาของพรรคประชาที่พรรคประชาธิปัตย์มองนะคะเราจะต้องแก้ปัญหาเร่งด่วนก็คือเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องอันนี้ต้องแก้เร่งด่วนและจริงๆแล้วนะคะถ้ามองถึงเชียงใหม่เนี่ยปัญหาเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยไปไหนมาไหนต้องเดินตลาดทุกวันพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการก็จะบ่นเยอะอย่างวันนี้ต้าเพิ่งไปเดินที่ช้างม้อยมาช้างม้อยเนี่ย ถนนเส้นใหญ่เนี่ยก็จะเป็นร้านที่ขายให้แก่นักท่องเที่ยวรอบคูเมืองเขาก็บอกว่าปรากฏว่าเชียงใหม่เนี่ยสี่เดือนที่เป็น high season ก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะแต่พอช่วงที่เรียกว่า low season เนี่ยเงินมันก็ไม่เข้าไงคะนักท่องเที่ยวไม่มาก็อยากจะให้มีการพัฒนามีการปรับปรุงให้เชียงใหม่เป็น high season ทั้งปีอันนี้ก็เป็นนโยบายหนึ่งเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่ารายได้หลักๆของเชียงใหม่มาจากการท่องเที่ยวค่ะอีกนโยบายหนึ่งที่ต้องทำก็คือเรื่องของอากาศคุณภาพอากาศประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีคุณภาพอากาศที่ดี พี เอ็ม สองจุดห้า เราแก้ปัญหาได้ค่ะถ้าเราทำจริงจังและต่อเนื่องพระราชบัญญัติอากาศสะอาดเป็นเรื่องที่พรรคประชาธิปัตย์จะผลักดันเรื่องนี้และปัญหาการป้องกันน้ำท่วมไม่ต้องลุ้นกันทุกปีว่าปีนี้น้ำจะท่วมหรือเปล่าปีนี้จะอยู่ยังไงปีนี้จะต้องซ่อมบ้านอีกหรือเปล่าต้องป้องกันนะคะอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนด้วยอีกเรื่องหนึ่งที่อยากทำก็คือเรื่องของการคมนาคมขนส่งค่ะบ่นกันเยอะถนนหนทางสร้างไม่เสร็จสักทีโดยเฉพาะถนนรอบคูเมืองนะคะและการจราจรจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งจากอำเภอสู่อำเภอจากตำบลการจราจรเนี่ยบ่นกันเยอะคนเชียงใหม่เนี่ยมันติดขัดค่ะการเดินทางติดขัดก็ทำให้ชีวิตเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่สะดวกสามปัญหาหลักๆค่ะที่จะต้องแก้ให้นะคะและที่ลืมไม่ได้ก็คือเรื่องของเกษตรค่ะเพราะว่าเกษตรเป็นจุดเริ่มของ ความปลอดภัยเป็นจุดเริ่มของคุณภาพชีวิตที่ดีอาหารที่ดีและเกษตรนั้นนะคะก็เป็นเหมือนเป็นกระดูกสันหลังของเชียงใหม่เช่นกันค่ะ อ่าเรื่องการศึกษานี่แหละค่ะหลายคนอาจมองว่าการศึกษาคืออะไรการศึกษาคือเรียนฟรีเหรอเรียนฟรีก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์เรียนฟรีที่พูดถึงนี่คือฟรีจริงๆนะคะและนอกจากการเรียนฟรีแล้วเราต้องเปิดโอกาสค่ะเปิดโอกาสให้ น้องๆที่เข้าสู่ระบบการศึกษานะคะได้มีโอกาสที่จะเลือกเรียนในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเรียนแล้วก็เป็นตลาดแรงงานที่จะสามารถรองรับในอนาคตอีกอย่างหนึ่งที่พรรคประชาธิปัตย์มีชัดเจนก็คือเรื่องของภาษาอังกฤษค่ะเราจะให้ น้องๆตั้งแต่ระดับระดับประถมอนุบาลประถมนะได้มีโอกาสเรียนภาษาอังกฤษจากเจ้าของภาษาโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราต้องการรายได้จากการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารจากภาษาอังกฤษด้วยความมั่นใจเป็นสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นี่เป็นนโยบายทางด้านการศึกษานะคะสิ่งที่เราให้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการศึกษานั้นต้องมีการต่อยอดไม่ใช่เรียนจบในโรงเรียนแล้วเนี่ยก็คือจบกันอยากจะรู้อยากจะไปเรียนก็ไปหาหาเองไม่ได้เราจะต้องทำให้การศึกษานั้นสามารถจะต่อยอดไปสู่การเข้าสู่ชีวิตการทำงานไปสู่การเข้าสู่การพัฒนาตนเองไม่ว่าไม่ว่าเทคโนโลยีจะเป็นยังไงไม่ว่าสังคมจะเปลี่ยนแปลงยังไงเราจะให้การศึกษาแบบต่อยอดค่ะการต่อยอดนั้นทำให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีรายได้สม่ำเสมอและที่สุดแล้วถ้าเราเป็นผู้สูงอายุเราก็จะเป็นผู้สูงอายุแบบมีคุณภาพค่ะ ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หลายคนเนี่ยท้อเลยนะ แก้ไม่ได้ ทำไมแก้ไม่ได้สักที จริงๆแล้วนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า แก้ได้ค่ะแล้วก็ต้องยอมรับว่าปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนต้นปีเนี่ย เชียงใหม่เนี่ยตอนต้นปีเนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า น้อยกว่าปีก่อนๆน้อยกว่าสิบปีที่ผ่านมาเพราะอะไรเพราะเอ่อ zero burning ก็คือการห้ามเผาตอนนั้นมีการประกาศห้ามเผาแล้วก็ค่อนข้างจะได้ผลแล้วก็ประกอบกับว่าฝนมาเร็วช่วงนั้นฝนมาเร็วนะคะก็ทำให้ พี เอ็ม สองจุดห้า น้อยลงในในต้นปี สองห้าหกแปด ตอนนี้ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราก็กำลังลุ้นกันอยู่นะทุกวันนี้วันนี้ที่เราคุยกันคือปลายเดือนมกราคมเอ๊ะเดือนกุมภาพันธ์อากาศจะเป็นอย่างไรไม่อยากจะให้ลุ้นกันค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีนโยบายสองด้านคือหนึ่งห้ามเผาเนี่ยจะต้องทำอย่างต่อเนื่องแต่บางจุดที่จะต้องมีการเผาเพราะว่าการเผาเนี่ยส่วนใหญ่เกษตรกรเขาใช้ในการเตรียมแปลงปลูกใช้ในการกำจัดวัชพืชก่อนที่จะปลูกใช่ไหมคะถ้าเป็นพื้นราบเนี่ยนะคะเราจะส่งเสริมให้ทางด้านของท้องถิ่นหรือว่าจังหวัดเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือโดยการเอาเอาเครื่องจักรกลทางการเกษตรเข้าไปช่วยเตรียมแปลงเข้าไปช่วยกำจัดวัชพืชเขาจะได้ไม่ต้องเผาส่วนในพื้นพื้นพื้นที่สูงเนี่ยนะคะเราก็อาจจะไปช่วยเขาแล้วก็ จะมีการดูพื้นที่นะคะแล้วก็จะมีการนำเทคโนโลยีลงไปตรวจจับค่ะเทคโนโลยีที่พูดถึงนี่อย่างอย่างเช่นโดรนตรวจจับความร้อนถ้ามีจุดไหนที่เกิดการเผาปุ๊บเนี่ยถ้าโดรนจับได้เนี่ยเราก็จะใช้นักดับเพลิงมืออาชีพค่ะเข้าไปดับไฟทันทีนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือโดรนเนี่ยก็สามารถที่จะจับได้เลยว่าใครกำลังจะเผาป่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่อาจจะลงทุนสูงเรื่องของโดรนนะคะ สองแสน บาทต่อตัวแต่ลงทุนแล้วคุ้มค่าอันนี้เราคิดว่าเราจะต้องทำป้องกันไม่ให้เกิดไฟค่ะแต่เมื่อเกิดแล้วเราจะใช้ดับดับนักดับเพลิงมืออาชีพค่ะและเรื่องของการ ของของการกำจัด กำจัดเชื้อเพลิงโดยที่ที่ผ่านมาเนี่ยบางทีมันมีการใช้เอ่อใช้ใช้การกำจัดเชื้อเชื้อเพลิงโดยโดยเผาก่อนเผาก่อนเพื่อที่จะไม่ให้มีเชื้อเพลิงในป่าอันเนี้ยคิดว่าควรจะต้องเลิกค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะป้องกันไม่ให้เกิดไฟไฟป่าและถ้าเกิดแล้วเนี่ยนักดับเพลิงมืออาชีพและเครื่องมือเทคโนโลยีทางการเกษตรจะเข้าไปอีกอย่างหนึ่งคือเราจะใช้นโยบาย Social Information ค่ะใครเผาเราเปิดเผยเลยบริษัทไหนเผาเราไม่ซื้ออ่าใครเผาเราไม่ซื้อนโยบายอันนี้ชัดเจนค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออาจจะใช้นโยบายของ ศุลกากรเข้ามานะคะเพราะว่าคนที่เผาเนี่ยเขาก็ต้องขนสินค้าข้ามแดนเราจะใช้นโยบายศุลกากรเข้ามาจับตรงนี้เลยค่ะ
กางนโยบาย เปิดวิสัยทัศน์ ผู้สมัครสสเชียงใหม่เขตหนึ่ง ฟังให้ชัดก่อนเข้าคูหา แปด กุมภาพันธ์นี้ เลือกพรรคที่ใช่ เลือกผู้แทนที่ทำจริง